กำแพงเมืองจีนหายไปแล้วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างมายาวขนาดเนี้ยกันข้าศึกได้จริงไหม แล้วกำแพงเมืองจีนยังมีอีกชื่อหนึ่งว่า สุสานที่ยาวที่สุดในโลก มาค่ะ มารู้จักกำแพงเมืองจีนไปกับ WanderLis เราจะเห็นข่าวกำแพงเมืองจีนถูกทำลายอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นช่างก่อสร้างทุบกำแพงเมืองจีนเพื่อร่นระยะทาง การบูรณะกำแพงบางที่คือเทปูนทับไปเลย เห็นแล้วมันก็น่าเสียดายนะ กำแพงเมืองจีนอยู่มาหลายร้อยหลายพันปีขนาดนี้ แต่เอกลักษณ์ของกำแพงมันเริ่มหายไปหลังจากที่มีการบูรณะ ในช่วงราชวงศ์หมิงมีการสร้างกำแพงกว่า แปดพัน กิโลเมตร แต่ตอนนี้หายไปแล้วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีสาเหตุอยู่สองสาเหตุหลัก อย่างแรกคือการกัดเซาะจากธรรมชาติ ลม ฝน แผ่นดินไหว พายุทราย ปักกิ่งอยู่ใกล้กับทะเลทราย แล้วก็เจอปัญหาพายุทรายในทุกๆปี พอโลกร้อนขึ้น ปริมาณฝนในทะเลทรายน้อยลง ตัดต้นไม้เยอะขึ้น ก็ทำให้ปราการทางธรรมชาติหายไป แล้วกำแพงที่อยู่ใกล้กับทะเลทรายมันก็ถูกทะเลทรายกลืนหายไป โดยเฉพาะส่วนที่สร้างด้วยดิน ส่วนที่เป็นอิฐจะถูกน้ำกัดกร่อน จะต้องหมั่นบูรณะไม่ให้ทรุดโทรมลงไป แล้วกำแพงที่ยาวขนาด สองหมื่น กิโล จะบูรณะให้ครบทั้งหมด มันต้องใช้งบมหาศาลเลยล่ะ อีกส่วนคือส่วนที่ถูกทำลายจากมนุษย์ อันนี้น่ากลัว ด้วยความที่กำแพงมันมีขนาดใหญ่ ถึงขนาดกินพื้นที่ไปแล้ว สิบห้า จังหวัด คนจะทำลายกำแพง เก็บอิฐไปขาย มันก็หาตัวคนทำได้ยาก บวกกับสมัยก่อนไม่ได้มีกฎหมายที่เข้มงวดกับคนที่ทำผิด พอเมืองเริ่มพัฒนาก็เริ่มมีการเก็บแกะอิฐไปทำบ้าน ทำฟาร์ม หรือขายให้กับนักท่องเที่ยว จนกระทั่งปี สองพันหก รัฐบาลจีนถึงออกกฎ ห้ามขโมยอิฐกำแพงเมืองจีน ถ้าขโมยจะถูกปรับ ห้าพัน หยวน กำแพงเมืองจีนถูกทำลายอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่ได้รับการอนุรักษ์อย่างดีมีแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นด่านดังๆใกล้กับปักกิ่ง อย่างป้าตาหลิง หรือมู่เถียนยู่ กำแพงเมืองจีนถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันเผ่าเร่ร่อนทางตอนเหนือ สมัยก่อนชาวฮั่นอาศัยอยู่ในแถบนั้น และมักจะโดนเผ่าทางเหนือลุกรานอยู่บ่อยๆ ก็เลยมีการสร้างกำแพงขึ้นมา ซึ่งช่วงกำแพงที่ยาวที่สุดคือช่วงของราชวงศ์ฮั่น ปาไป หนึ่งหมื่น กิโลแล้ว กำแพงเมืองจีนมีการก่อสร้างมาตลอดหลายพันปี ลักษณะกำแพงไม่ได้เป็นเส้นยาวเส้นเดียว บางจุดจะซ้อนกัน บางจุดจะเป็นช่องว่างไม่มีกำแพง และมีการก่อสร้างใหญ่ๆทั้งหมด สาม ครั้ง คือช่วงฉินซีฮ่องเต้ มีการรวมกำแพงเข้าด้วยกัน ช่วงราชวงศ์ฮั่น ได้สร้างกำแพงขนาดยาวกว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตรขึ้นมา ส่วนกำแพงยอดฮิตในปัจจุบันถูกสร้างขึ้นในราชวงศ์หมิง มีอายุประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย ปีเท่านั้น การที่จะสร้างอะไรใหญ่ๆ ต้องใช้คนเป็นจำนวนมาก บวกกับเทคโนโลยีในสมัยก่อนที่ยังไม่มีเครื่องทุ่นแรง แล้วการก่อสร้างที่มีมาหลายพันปีแบบนี้ ทำให้คนเสียชีวิตจากการก่อสร้างเป็นจำนวนมาก จนกำแพงเมืองจีนมีอีกชื่อหนึ่งว่าสุสานที่ยาวที่สุดในโลก กว่าจะสร้างขึ้นมาได้ยาวขนาดนี้ต้องเกณฑ์คนมหาศาล ซึ่งมีทั้งชาวบ้าน ทหาร นักโทษ นักโทษที่ถูกบังคับมาก่อสร้างกำแพงเมืองจีน จะโดนบังคับให้ทำงานนี้ สี่ ปี ขนาดเรามองกำแพงเมืองจีนเรายังสงสัยเลยว่าเขาสร้างขึ้นมากันยังไง แล้วสมัยก่อนที่เทคโนโลยียังไม่พัฒนา ช่างก่อสร้างต้องทำงานหนักแล้วก็เสี่ยงขนาดไหน นี่ยังไม่รวมถึงสภาพอากาศที่ทั้งหนาว ทั้งลม อาหารก็ไม่พอ แล้วสร้างบนสันเขา ชันด้วย ขนาดแค่เดินยังเหนื่อย กว่าจะได้ขนาดเนี้ยมันไม่ง่ายเลยนะ บางข่าวลือเขาก็บอกว่ามีศพฝังอยู่ใต้กำแพง เพราะผู้คุมไม่อยากเสียเวลาในการที่เอาศพไปเผา แต่มันก็ยังไม่มีหลักฐานว่าเจอร่างมนุษย์ในบริเวณใกล้เคียง แต่มีตำนานดังตำนานหนึ่งที่เล่าต่อๆกันมาว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง สามีถูกบังคับให้ไปสร้างกำแพงเมืองจีนหลังแต่งงานได้แค่สามวัน เธอคิดถึงสามีก็เลยไปหา แต่กลับพบว่าสามีเสียชีวิตและถูกฝังไว้ในกำแพง เธอร้องไห้ทั้งวันทั้งคืน กำแพงพังทลายลงมาจนเห็นกระดูกของสามี ในปัจจุบันนี้ จีนจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวเข้าชมกำแพงเมืองจีน หกหมื่นห้าพัน คนต่อวัน ด่านฮิตๆอย่างป้าตาหลิง ช่วงวันหยุดนี้แน่นมาก เคยมีสถิติบันทึกว่ามีนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งแสน คนต่อวัน จำนวนนักท่องเที่ยวที่มากำแพงเมืองจีนต่อปีจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านคน ซึ่งก็น่าจะสร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศจีน ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ สร้างมานานขนาดนี้แล้ว จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของประเทศจีน แล้วก็ยังสร้างประโยชน์ให้กับคนจีนทั้งด้านรายได้และก็อารยธรรม ถ้ามีโอกาสลองแวะมาดูกันสักครั้งนะคะ